สวัสดีค่ะชาวราศีพิจิกที่น่ารักทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นคลิปชื่อชื่อว่าเกิดพศไหนดวงเป็นอย่างไรนะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะจริงๆแล้วก็คือเราทำนายจากดาวมฤตยูนะคะในพื้นดวงนะคะของใครนะว่าอยู่ในภพไหนนะคะจะส่งผลนะคะให้เกิดอาเพศนะคะในเรื่องใดบ้างนะคะว่ากันว่านะทายอาเพศให้ทายมฤตยูนะคะสำหรับปกติแล้วนะคะบางท่านอาจจะแย้งว่าดาวมฤตยูมักจะใช้ในการทำนายเรื่องใหญ่ๆนะคะเช่นดวงเมืองนะคะดวงโลกนะคะดวงประเทศเลยอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่านะคะในพื้นดวงของทุกท่านนะคะเมื่อผูกดวงออกมาแล้วเนี่ยก็มีดาวมฤตยูอยู่ทุกท่านนะคะดังนั้นนะจะปฏิเสธไม่ได้เลยว่าดาวมฤตยูก็เป็นดาวดวงหนึ่งนะคะที่จะส่งผลต่อชีวิตนะคะและพื้นฐานชีวิตของแต่ละท่านนะคะทีนี้เรามาดูกันว่านะคะว่า ดาวมฤตยูอยู่ในภพไหนเนี่ยจะส่งผลเรื่องอะไรนะกับคนในพศที่เกิดพศอะไรบ้างนะคะ โดยนะคะเราจะรู้ได้ยังไงนะคะถ้าใครผูกดวงแล้วนะคะไปนำใบผูกดวงมาดูนะคะหาสัญลักษณ์วงกลมนะคะก็จะรู้ว่าดาวมฤตยูของเราอยู่ช่องไหนนะคะ ส่วนใครที่ไม่เคยผูกดวงหรือไม่อยากผูกหรือแต่ยังไงก็ตามทุกท่านต้องรู้ว่าตัวเองเนี่ยเกิดพศอะไรนะคะขอแค่อยู่ราศีหรือลัคนาราศีพิจิกนะคะสามารถเทียบจากพศเกิดได้เลยนะคะทีนี้เรามาดูกันใน ในคลิปนะในรายละเอียดว่านะคะภพไหนแปลว่าอย่างไรคนเกิดพศไหนดาวมฤตยูอยู่ตรงไหนส่งผลเรื่องอะไรบ้างนะคะ เรามาเริ่มกันที่คนที่เกิดนะคะ ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก นะคะถึง สองพันห้าร้อยสาม นะปีพศนะดาวมฤตยูนะคะก็จะอยู่ในภพสุภะนะคะสำหรับในภพนี้นะคะก็จะหมายถึงความสุขความเจริญนะเมื่อดาวอาเพศนะคะก็คือมฤตยูเนี่ยนะไปอยู่ในภพนี้ก็ก่อให้เกิดความผันผวนนะคะในเรื่องของความสุขความเจริญนะผู้ที่มีดาวมฤตยูอยู่ตรงนี้นะคะ ก็มักจะนะมีเรื่องเกี่ยวกับเขาเรียกความพลาดหวังนะตั้งเป้าหมายอะไรไว้ก็ไม่ค่อยเป็นไปอย่างที่คาดคิดนะอย่างเช่น ตอนแรกตั้งใจจะเรียนสาขานี้แต่สุดท้ายเนี่ยเรียนจบมาก็ไม่ได้ทำงานตามที่เรียนก็ได้นะคะหรือบางท่านเนี่ยอาจจะเกี่ยวข้องกับการไปทำงานต่างประเทศมากเป็นพิเศษนะก็คือการอยู่ห่างไกลบ้านห่างไกลเมืองนะคะก็จะเป็น ลักษณะนี้ได้หรือบางท่านเนี่ยนะมักจะมีความมุ่งหวังในเรื่องการงานหรือชีวิตอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่วางแผนไว้แต่เมื่อพอใกล้ๆเนี่ยเกือบเกือบจะดีอยู่แล้วก็จะเกิดการพลิกผันขึ้นนะคะทำให้ เขาเรียกเนี่ยแหละมันเป็นลักษณะของการผันผวนนะคะการแปรปรวนในเรื่องของเนี่ยความสุขความเจริญนะคะสำหรับผู้ที่เกิดปีพศนี้ตอนนี้ก็จะอายุประมาณ หกสิบถึงหกสิบเจ็ด นะคะเรียกว่าในชีวิตเนี่ยนะอาจจะผ่านการเปลี่ยนแปลงเนี่ยในเรื่องของเป้าหมายหรือทิศทางเนี่ยมาหลายครั้งนะคะหรือมีจุดหักเหใหญ่ๆเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อความตั้งใจในชีวิตนะตอนแรกตั้งใจอย่างนี้แต่มีจุดหนึ่งในชีวิตในช่วงชีวิตที่ผ่านมานะคะ ไม่เป็นไปอย่างที่คิดนะคะ ต่อมานะคะผู้ที่เกิดปี สองพันห้าร้อยสาม ถึง สองพันห้าร้อยสิบ นะคะ ก็จะมีดาวมฤตยูอยู่ในเรือนกัมมะเลยนะคะสำหรับผู้ที่มีดาวมฤตยูอยู่ในเรือนการงานนะคะถ้าไม่ได้ทำงานในสายงานที่เกี่ยวกับต่างประเทศนะหรือว่าเป็นงานที่ แปลกๆนะคะเป็นงานที่ต้องใช้ความสามารถพิเศษนะไม่เหมือนใครนะคะหรือเป็นงานที่ค่อนข้างนะเกี่ยวกับต่างประเทศก็ได้นะคะ สำหรับที่ถ้าเกิดมองในแง่ผลเสียนะคะก็คือจะทำงานที่ไหนไม่ค่อยได้นานนะคะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะเหมือนจะดีอยู่แล้วก็อ่าก็จะมีเหตุเปลี่ยนแปลงนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องนู้นเรื่องนี้ทำให้การงานชักเริ่มไม่มั่นคงขึ้นมาอีกแล้วนะคะเปลี่ยนงานบ่อยนะคะบางท่านก็ มีความเขาเรียกว่าผันผวนในเรื่องการงานอยู่เสมอนะคะ ไม่ว่าไม่ผันผวนในตัวเราก็อาจจะเป็นผันผวนเกี่ยวกับองค์กรหรือมีเหตุการณ์แวดล้อมทำให้เกิดความไม่มั่นคงในเรื่องของการทำงานนะคะหรือบางท่านอาจจะทำงาน ที่ไหนก็ไม่ได้นานเลยนะคะเป็นคนที่เปลี่ยนงานบ่อยมากอะไรอย่างเงี้ยนะหาที่ลงตัวได้ยากนะคะหรือว่ามีการตกงานบ่อยลักษณะนี้นะคะต่อมานะคะผู้ที่เกิดในปี สองพันห้าร้อยสิบ ถึง สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะคะดาวมฤตยูอยู่ในเรือนลาภผลนะคะสำหรับในเรือนนี้นะคะก็ ถ้ามองในแง่ดีนะคะมีสามารถส่งแสงไปถึงดาวศุภเคราะห์ได้นะคะอาจจะมีลาภก้อนใหญ่เกิดขึ้นได้ลาภแบบปุบปับนะคะปุบปับรับโชคอย่างนี้นะคะเป็นลาภที่คาดไม่ถึงได้แต่ถ้าเกิดมีเขาเรียกว่าการส่องแสงถึงดาวบาปประเคราะห์นะคะก็จะ ส่งพลังเนี่ยทำให้เกิดความเขาเรียกขัดลาภแทนที่จะได้ก็ไม่ได้นะคะหรือว่าสิ่งที่ควรจะได้รับหรือว่าไม่ค่อยมีลาภลอยเนี่ยลักษณะนี้ก็ได้กลายเป็น ดาวมฤตยูนี้มาทำให้เกิดความผันผวนในโชคลาภที่ควรจะได้นะคะแล้วก็อาจจะไม่ค่อยเป็นคนที่มีเขาเรียก อะไรที่หล่นลงมาอย่างง่ายๆอ่าไม่คนไม่บางคนก็ไม่มีโชคอะไรเลยแต่ในขณะที่บางคนเนี่ยก็มีโชคอันนี้ก็ต้องดูดาวที่เกี่ยวข้องของพื้นดวงของแต่ละคนด้วยนะคะต่อมานะคะผู้ที่เกิดในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นะคะสำหรับผู้ที่เกิดในช่วงปีนี้ก็จะอายุ สามสิบเก้า ถึง สี่สิบหก นะคะ ดาวมฤตยูจะอยู่ในภพวินาศนะคะในพื้นดวงนะคะสำหรับผู้ที่เกิดในปีนี้นะในช่วงปีนี้นะคะดาวมฤตยูจรก็จะอยู่บนหัวนะอยู่อีกฝั่งตรงข้ามหนึ่งด้วยนะนะนะคะก็คือจะ อ่าเข้าไปอยู่ในเรือนอริเล็งมาที่เรือนวินาศนะก็อาจจะหมายถึงว่านะคะอาจจะมี ดาวมฤตยูที่นะทำงานอยู่สองดวงเล็งกันนะคะ ดาวมฤตยูอยู่ในภพวินาศนะคะก็แปลว่าอาจจะมีเรื่องของศัตรูลับๆนะคะเรื่องของปัญหาอุปสรรคหรือปัญหาที่เกิดขึ้นโดยปุบปับฉับพลันโดยที่เราเนี่ยคาดไม่ถึงนะอาจจะเป็นอะไรที่มองไม่เห็นหาสาเหตุไม่ได้ว่าทำไมเกิดเรื่องแบบนี้แต่ล้วนก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดปัญหานั่นแหละนะในชีวิตได้ทุกเรื่องนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องตัวเองนะคะหรือเรื่องสุขภาพก็ยังเป็นได้อยู่ด้วยนะคะดังนั้นผู้ที่เกิดในช่วงปีนี้นะตอนนี้ก็คือเหมือนมีมฤตยูเล็งกันเลยนะคะ อยู่ในเรือนอริด้วยอริก็แปลว่าปัญหาอุปสรรค ด้วยนะคะดังนั้นจะมีเขาเรียกว่ามีความผันผวนและ ผันแปรเนี่ยในเรื่องของปัญหาอุปสรรคมากหน่อยนะทั้งในชีวิตประจำวันในชีวิตการงานในเรื่องของชีวิตคู่ความรักอะไรก็คือได้หมดนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของวินาศอ่ะมันเป็นเรื่องอะไรที่ หาสาเหตุได้ยากจับต้นชนปลายไม่ถูกอาจจะเป็นเรื่องของหนี้สินก็ได้หรือปัญหาเรื้อรังที่เกิดมาจากครอบครัวแล้วเราต้องมารับผิดชอบหรือใครก็แล้วแต่เนี่ยทำไว้แต่เราเนี่ยต้องเข้าไปรับผิดชอบโดยที่ มัน มันเหมือนตกกระไดพลอยโจรอย่างนั้นก็ได้นะนะคะต่อมานะคะผู้ที่เกิดในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะคะจะมีดาวมฤตยูทับลัคนาชาวพิจิกนะคะ ดาวมฤตยูทับลัคนาตัวเองนะคะก็อาจจะเขาเรียกว่ามีผลต่อเรื่องอ่าสุขภาพบางท่านก็มีโรคประจำตัวนะคะบางท่านมีความขึ้นสุดลงสุดกับชีวิตนะในช่วงดีก็ดีจัดนะเวลาช่วงลงก็ลงจัดเหมือนกันนะคะมีความสุดโต่งสูงนะคะหรือว่ามีความพลัดพรากจากฐานถิ่นที่อยู่นะจังหวัดเกิดไม่ได้อยู่จังหวัดอยู่ก็ไม่ใช่ที่เราเกิดนะคะอยู่ห่างไกลนะนอกจากนี้บางท่านก็อาจจะมี ปัญหาเกี่ยวกับตัวเองนั่นแหละเป็นคนที่มีบุคลิกไม่เหมือนใครมีความสนใจแตกต่างจากคนอื่นนะคะเป็นคนที่เข้าถึงยากก็ได้นะเป็นคนน่ะแหวกแนวอะนะ คนอื่นเขาสนใจเรื่องนี้กันเพื่อที่จะไปถึงตรงนั้นเราไม่อะเราสนใจสวนทางคนอื่นนะคะเรามีความชอบในแบบของตัวเราเองนะคะมีรูปแบบไม่เหมือนใครก็ได้นะคะ ต่อมานะคะผู้ที่เกิดในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะคะจะมีมฤตยูอยู่ในเรือนการเงินนะคะซึ่งนะก็จะเป็น น่าจะอยู่ในช่วง อายุ ยี่สิบห้าถึงสามสิบสอง นะคะจะมีดาวมฤตยูอยู่ที่เรือนการเงินนะคะเมื่อมีดาวมฤตยูอยู่ที่เรือนการเงินนะคะก็เหมือนเรามีรูรั่วอยู่ในกระเป๋าเงินเนาะก็จะประสบปัญหาในเรื่องของการเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะคะเมื่อเก็บเงินได้จำนวนหนึ่งแล้วเนี่ยมันมักจะมีเรื่องมาให้ใช้นะยิ่งเก็บได้ก้อนใหญ่นะก็จะมีเรื่องใหญ่มาตามเงินที่เก็บเลยเหมือนเป็นพาหะนำปัญหามาให้อ่ะนะเงินเนี่ยนะคะดังนั้นเนี่ยนะ ผู้ที่เกิดในช่วงนี้นะคะก็ระมัดระวังในเรื่องของการลงทุนด้วยนะมีสิทธิ์ที่จะ มีคน มาหยิบยืมเงินแล้วก็ไม่คืนนะเป็นเรื่องสูญเสียเงินน่ะหรือตัวเราเองก็ไปเป็นหนี้เขาก็ได้นะคะหรือเขาว่าเป็นหนี้เราก็ได้ทั้งสองแบบนะคะเป็นทั้งได้เจ้าหนี้และลูกหนี้นะคะวิธีก็คือนะคะแก้เคล็ดก็คือเราจะต้องเก็บเป็นพวกทรัพย์สินนะคะที่มันใช้เอาไปขายได้ยากเช่นเป็นที่ดินหรือว่าเป็นอะไรชิ้นใหญ่ๆนะคะหรือไม่ก็นะต้องเก็บในชื่อของคนอื่นนะคะที่ ไว้ใจได้เนาะถ้าเก็บในชื่อของตัวเองนะคะหรือว่ามีการบริหารการเงิน โดยใช้เงินสดเป็นหลักเนี่ยนะแต่ถ้าเกิดเป็นคนลักษณะหมุนเงินหมุนไปหมุนมาก็ก็ตรงอยู่นะคือจะเป็นคนหมุนเงินได้นะคะแต่ว่าการเก็บให้เป็นก้อนหรือว่าให้มันนิ่งเนี่ยนะมันจะยากหน่อยนะคะ ก็ระมัดระวังในเรื่องการลงทุนให้มาก เพราะว่าผู้ที่เกิดในช่วงปีนี้นะ ยี่สิบห้าถึงสามสิบสอง นะคะ ดาวพฤหัสและดาวเสาร์มันก็จะมาอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยนะจะส่งผลในเรื่องการเงินมากนะคะ มีความผันผวน มีความผกผันนะคะ บางท่านเป็นหนี้เป็นสินจากไม่เคยเป็นนะคะ หรือว่า บางท่านก็ได้รับโชคลาภในส่วนนี้ก็มีเหมือนกันนะ ก็คืออาจจะได้โชคลาภจากเงินหมุนอะไรเงี้ยนะ รู้สึกอยู่ดีๆเหมือนมีเงินเข้ามาหมุนเยอะอะไรเงี้ย แต่สุดท้ายคือมันก็จะหายไปอะนะ เพราะว่ามันเป็นเงินหมุนไงนะ ด้วยลักษณะดวง ดังนั้นเนี่ย ผู้ที่ได้รับผลดีก็ต้องระมัดระวังและนะ ใช้เงินให้พอเหมาะพอดีนะ ถ้าคิดแบบ เออเขาเรียกว่าจะโลภมากหรือคิด อยากได้ผลกำไรมากเนี่ยนะ ลงทุนต่อเนื่องไปเรื่อยๆเนี่ย บางทีมันอาจจะไม่โอเคนะคะ ต้องดูจำนวนเงินที่มีจริงๆนะนะคะ โอเคนะคะ สำหรับผู้ที่เกิดปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะคะ จะมีดาวมฤตยูอยู่ในเรือนสหัชชะนะคะ สำหรับเรือนนี้นะคะ ก็จะส่งผลถึง เพื่อนฝูงสังคมนะคะ พี่น้องนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยนะ อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับ เพื่อนฝูงได้นะ อาจจะเข้ากลุ่มกับกลุ่มนี้ไม่ได้ เนื่องจากเกิดปัญหาที่คาดคิดไม่ถึงขึ้นนะคะ หรือว่ามีเรื่องผิดใจกันนะคะ บางคนมีเพื่อน เยอะแต่หาจริงใจไม่ได้นะคะ บางคนก็มีเพื่อนน้อยจริงๆนะคะ แล้วก็หาจริงใจไม่ได้เหมือนกันนะคะ ก็เป็นลักษณะนี้ นอกจากนี้อาจจะเป็นเรื่องของการไม่ค่อยลงรอยกันระหว่างพี่น้องในครอบครัวก็ได้นะ เรียกว่าเป็นคนอายุรุ่นราวคราวเดียวกันนะคะ แต่ในขณะเดียวกันนะ ถ้าดาวตรงนี้ส่งผลดีนะคะ มีดาวศุภเคราะห์ส่งถึงนะ มีกำลังส่งถึงนะคะ ก็ส่งผลให้มีเพื่อนเยอะแยะมากมาย เหมือนอย่างเพื่อนในโซเชียลก็ได้นะ เป็นเพื่อนที่มีลักษณะแปลกประหลาดนะ ไม่ใช่เพื่อนที่เรารู้จักกันลึกซึ้งเป็นคนๆนะ เป็นคนรู้จักกันมากมายนะคะ หรือว่าบางท่านมีเพื่อนเป็นชาวต่างชาติเยอะนะ ส่งผลดีต่อการทำงาน ส่งผลดีต่อการเข้าสังคมก็ได้นะ ลักษณะนี้นะคะ ต่อมานะคะ ผู้ที่เกิดในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะ ก็จะเป็นรุ่นน้องๆหลานๆเด็กๆกันแล้วนะคะ จะมีมฤตยูอยู่ในเรือนพันธุนะ สำหรับเรือนนี้นะคะ ก็ มักจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของบ้านนะคะ บ้านช่องที่อยู่อาศัย ยานพาหนะ และครอบครัวพ่อแม่นะคะ ดังนั้นเนี่ย ผู้ที่มีดาวมฤตยูอยู่ในภพพันธุก็อาจจะมีเหตุให้นะ ถ้าในชั่วชีวิตนะคะ เขาอายุเยอะขึ้นกว่านี้แล้วเนี่ย เขาอาจจะไม่ได้อยู่กับครอบครัวนะ อาจจะอยู่ห่างครอบครัว หรือว่า มีปัญหาเกี่ยวกับครอบครัวของเขานะคะ เรียกว่า หาความสุขในครอบครัวได้ยาก อาจจะมีความไม่ลงรอยกันในครอบครัวนะคะ หรือว่าบางท่านมักจะมีปัญหาเกี่ยวกับยานพาหนะอยู่บ่อยๆ ครอบครองสิ่งเหล่านี้แล้วมักจะมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยนะ หรือบางท่านเป็นผู้รับภาระนะคะ เป็นเสาหลักของครอบครัวนะคะ ส่งผลให้เกิดความเหน็ดเหนื่อยมีภาระเยอะกว่าปกตินะคะ มีภาระเยอะกว่าคนทั่วไปนะเพราะเหมือนเป็นแบบดาวมฤตยูเนี่ยมันทำให้เกิดความมากก็มากไปน้อยก็น้อยไปนะมันเกิดความผันผวนนะคะ นอกจากนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องของการซ่อมแซมปรับปรุงบ้านที่อยู่นะคะที่เรื้อรังทำยังไงก็ไม่หายสักทีนะคะ ต้องซ่อมแซมกันอยู่เสมอๆอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ต่อมานะคะผู้ที่เกิดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะจะมีดาวมฤตยูอยู่ในภพปุตตะนะสำหรับเด็กรุ่นนี้นะคะในชั่วชีวิตของเขาเนี่ยนะคะก็อาจจะเป็นไปได้ว่าต้องพบเจอกับ บุตรหลานบุตรธิดานะหรือบริวารที่ค่อนข้างจะต้องจำจี้จำชัยปากเปียกปากแฉะหรือว่า หาคนที่มาช่วยเหลือเนี่ยอย่างบริวารเนี่ยมักจะมีปัญหานะคะเป็นคนมีบริวารแล้วเนี่ยมากับปัญหาด้วยนะไว้ใจก็ไม่ค่อยได้แถมเรายังต้องดูแลเลี้ยงเขาอีกนะคะหรือมีบุตรหลานก็ มีปัญหาเยอะอ่าต้องใช้เงินมากนะคะหรือมีความพิเศษเช่น มีอาจจะมีปัญหาสุขภาพพิเศษไม่เหมือนใครหรือว่ามีการเรียนหรือการใช้เงินที่ค่อนข้างสูงอ่าเป็นคน ต้อง มีดีเทลเยอะกว่าเด็กคนอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะหรือเลี้ยงยากอะว่าง่ายๆเป็นเด็กดื้อเลี้ยงยากนะคะ หรือบางท่านนะคะมีความเขาเรียก คิดแปลกแหวกแนวก็ได้นะปุตตะนี่ก็แปลว่าความคิดใหม่ๆความคิดสร้างสรรค์นะเขาอาจจะมีความสนใจที่ แตกต่างจากรุ่นเราแล้วนะคะสำหรับน้องๆรุ่นนี้นะอาจจะต้อง มองดูว่าเออเขามีความสนใจพิเศษแปลกแหวกแนวกว่าปกติไหมนะถ้ามีก็คือเป็นไปตามดวงดาวคือเป็นพื้นดวงนะคะ ไม่ต้องไปขัดขวางหรือไม่ต้องไปซีเรียสนะคะเพราะว่าการดูดวงดาวก็ไม่ได้ดูเพียงแค่ดาวดวงเดียวด้วยนะต้องดูดาวทั้งกระดานอันนี้ก็เป็นแค่เหมือนความรู้นะประดับนะว่าเรามีจุดอ่อนตรงไหนนะคะเราจะได้หลีกเลี่ยงหรือว่าพยายาม เข้าใจว่าจุดจุดนี้นะเราไม่ควรจะไปแบบซีเรียสหรืออะไรกับมันมากนะเพราะว่ามันเป็นพื้นดวงอ่ะเหมือนกรรมเก่าของเราอ่ะลักษณะนี้นะคะ ต่อมานะคะผู้ที่เกิดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึงปัจจุบันนะคะน้องๆรุ่นนี้นะคะจะมีดาวมฤตยูอยู่ในภพอรินะภพอริเนี่ยเป็นภพปัญหาอุปสรรคโดยตรงนะคะมักจะมีปัญหาอุปสรรคเข้ามาโดยที่ นะคาดไม่ถึงนะคะมีความแปลกพิสดารของเรื่องของปัญหาอุปสรรคเช่นคนปองร้ายนะคะมีคนไม่หวังดีนะคะมีปัญหาด้านนู้นด้านนี้ด้านนั้นที่แบบค่อนข้างงงแล้วแบบเฮ้ยเกิดขึ้นได้ยังไงเนี่ยอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องของเขาเรียกปัญหาอุปสรรคที่อาจเกิดขึ้นบางท่านเป็นปัญหาสุขภาพนะคะบางท่านก็เป็นปัญหาเกี่ยวกับคนรอบตัวนะเขามีคนปองร้ายเป็นคนที่ไม่หวังดีมีคนขัดแข้งขัดขานะคะประมาณนี้ก็ได้นะ นอกจากนี้นะมันก็จะเป็นปัญหาอะไรได้เยอะแยะเนี่ยสำหรับพบปัญหาอุปสรรคอะเอาเรียกว่ามันมีความ ความเอ่อต้องแก้ไขในชีวิตอะเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะ ต่อมานะคะผู้ที่เกิดในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า นะ อันนี้นะคะก็จะเป็นรุ่นแปดสิบแล้วนะคะอายุแปดสิบนะ จะมีดาวมฤตยูอยู่ในภพคู่ครองนะคะก็นะมักจะมีปัญหาเกี่ยวกับ ผู้รักนะบางท่านมีคู่ช้ามากๆนะคะบางท่านในช่วงชีวิตที่ผ่านมานะคะต้องมีปัญหาเกี่ยวกับความรักอยู่หลายครั้งนะความรักไม่สมหวัง ความรักที่รักซ้อนนะคะความรักที่ไม่ประสบความสำเร็จก็ได้นะหรือบางท่านเกิดจุดผกผันในชีวิตจากคู่ค้าคู่สัญญาหรือเกิดคดีความทำให้เกิดจุดเปลี่ยนในชีวิตได้นะคะประมาณนี้นะ ต่อมานะคะผู้ที่เกิดในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ถึง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก นะก็จะอายุ เจ็ดสิบสี่ นะ เป็นต้นไปนะก็จะ มีดาวมฤตยูอยู่ในภพมรณะนะคะอายุเยอะแล้วนะคะอันนี้ สำหรับภพนี้นะคะแปลตรงตัวก็คือเป็นเรื่องของเนี่ยความเจ็บป่วยนะแล้วก็สุขภาพร่างกายนะคะความสูญเสียนะไม่ว่าจะเป็นสูญเสียเงินสูญเสีย จิตใจเขาเรียกว่าเสียใจ สูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักนะคะหรือมีการเขาเรียกว่าจบสิ้นแล้วเริ่มใหม่อยู่หลายๆครั้งนะคะในชีวิตหรือเกี่ยวข้องกับความเป็นความตายการรักษาสุขภาพอาจจะเป็นสายงานหรือสิ่งที่ทำเกี่ยวข้องอยู่เสมอก็ได้นะหรือบางท่านก็พบกับความเขาเรียกว่า สูญเสียในจิตใจอยู่เรื่อยๆหลายครั้งอาจจะไม่หลายครั้งหรอกแต่เป็นครั้งที่ใหญ่แล้วก็แบบ ส่งผลกับชีวิตพอสมควรอะไรอย่างเงี้ยนะ นอกจากนี้บางท่านก็อาจจะมีความเกี่ยวข้องกับต่างประเทศได้นะคะเพราะว่าในภพมรณะก็แปลว่าเป็นภพอะไรที่ค่อนข้างห่างไกลตัวนะเป็นเรื่องของการต่างประเทศอะไรที่เป็นประเทศที่ไกลๆนะหรือเราอาจจะมีความสนใจในเรื่องของศาสตร์ที่ค่อนข้าง เอ่อในสนใจเนี่ยเป็นศาสตร์ของต่างประเทศมากกว่าของประเทศเราอะไรเงี้ยเออเป็นคน คิดไม่เหมือนคนอื่นก็ได้นะคะ โอเคสำหรับ สิบสองภพของชาวราศีพิจิกก็ประมาณนี้นะ ครบสิบสองภพแล้วนะคะสำหรับท่านใดที่มีสมาชิกในครอบครัวที่เกิดราศีพิจิกอ่ะก็สามารถกรอดูเอาช่วงพศนะคะมาดูได้นะแล้วก็ ขอบอกไว้ว่านะคะก็อย่างที่บอกคือ เราต้องใช้ดาวทั้งกระดานนะคะในการดูดวงบุคคลนะคะดังนั้นเนี่ยอันนี้เป็นแค่ดวงเดียวเท่านั้นเป็นเรื่องของดาวมฤตยูนะคะซึ่งจะส่งผลทำให้ไปอยู่ภพไหนเนี่ยเขาก็จะไปทำให้ภพนั้นเนี่ยแปรปรวนเรรวนดังนั้นเนี่ยฟังกันไว้นะคะประดับความรู้คร่าวๆนะไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องเครียดมากนะเอาเป็นว่าอย่างสมมติใครมีมฤตยูในภพเพื่อนฝูงเนี่ยเออเราก็พยายามอย่าไปร่วมลงทุนอะไรกับเพื่อนเพราะว่ามันมีสิทธิ์ที่จะพลาดแล้วก็มองหน้ากันไม่ติดเนี่ยลักษณะอย่างนี้นะหรือลงทุนก็ไม่ต้องคาดหวังลักษณะนี้โอเคพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ